ตำนานเรื่องพระนอนกินเณร หากเราได้พูดถึงเกี่ยวกับตำนานความเชื่อต่างๆของภายในประเทศไทยนั้น เราสามารถพูดได้ว่าตำนานเกี่ยวกับเรื่องผีหรือสิ่งแปลกๆนั้นมีอยู่มากมายในประเทศไทย แต่มีอยู่ตำนานหนึ่งที่ผู้คนในสมัยก่อนจนมาถึงปัจจุบันนั้น ยืนยันกันว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นมาในสมัยก่อนจนเป็นที่พูดถึงกันมาจนถึงปัจจุบัน มันเป็นตำนานที่โด่งดังเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ตำนานที่หมายถึงก็คือตำนานพระนอนกินเณร ตำนานพระนอนกินเณรนั้นเป็นตำนานที่มีการกล่าวถึงและถูกพูดถึงมาเป็นเวลานาน ในสมัยช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ อยู่ในสถานที่ในจังหวัดนครสวรรค์จะเป็นตำนานที่อยู่ในวัดวรนาถบรรพต หรือที่ชาวนครสวรรค์ที่อยู่ในที่นั่นจะเรียกวัดแห่งนี้กันว่าวัดเขากบ ซึ่งตัววัดเขากบนี้ในปัจจุบันนั้นถือว่าเป็นวัดที่มีความสวยงามมากและมักจะมีนักท่องเที่ยวที่ได้ไปเที่ยวในจังหวัดนครสวรรค์ได้มาทำการไหว้กันเป็นประจำแต่หากพูดถึงวัดวรนาถบรรพตในสมัยก่อนในช่วงเวลาหนึ่งร้อยกว่าปีก่อนนั้นต้องพูดกันว่าวัดแห่งนี้นั้นเหมือนจะเป็นวัดร้างก็ว่าได้ ไม่ได้มีลักษณะที่มีความสวยงามเหมือนกับในปัจจุบันวัดนี้ในสมัยก่อนนั้นเป็นวัดรกร้างที่มีพระที่อาศัยอยู่ภายในวัดนี้น้อยมากจนถึงอาจจะไม่มีเลยด้วยซ้ำแต่ด้วยตำนานที่มีการพูดถึงเอาไว้ว่าเคยได้มีพระองค์หนึ่งได้เดินธุดงค์เข้ามาภายในวัดแห่งนี้และจำวัดในวัดแห่งนี้ หลังจากนั้นท่านก็ได้ทำให้วัดวรนาถบรรพตแห่งนี้นั้นเป็นที่รู้จักของชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นและเป็นที่ฟื้นฟูจนมีผู้ที่รู้จักวัดแห่งนี้กันมากขึ้น ซึ่งพระที่เอ่ยถึงนั้นมีชื่อว่าหลวงพ่อทองนั่นเอง หลังจากที่หลวงพ่อทองได้ทำการจำวัดแห่งนี้เป็นที่ประจำของท่าน หลังจากนั้นวัดแห่งนี้ก็ต่างมีผู้คนชาวบ้านต่างพากันมาไหว้และศรัทธาในตัวของหลวงพ่อทองกันมาก ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้มีผู้คนต่างพากันมาบวชเป็นพระและจำวัดที่วัดแห่งนี้หรือก็ได้มีชาวบ้านได้นำลูกหลานของพวกเขาให้มาบวชเณร เพื่อที่จะทำตามพิธีของพวกเขากันมากขึ้น จนภายในวัดแห่งนั้นจากที่เป็นวัดที่เหมือนกับว่าเป็นวัดร้างก็เริ่มมีพระและเณรจำวัดประจำที่นี่กันมากขึ้นเรื่อยๆแต่หลังจากที่เป็นแบบนั้นอยู่ได้ไม่นานก็ได้มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นภายในวัดแห่งนี้เพราะจู่ๆก็ได้มีเณรได้หายไปภายในวัดแห่งนี้อย่างไร้ร่องรอยโดยที่พระที่จำวัดอยู่ในนั้นก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเณรที่หายไปนั้นได้หายไปไหนกันแน่ ซึ่งในช่วงแรกที่ได้มีเณรหายนั้น ตัวหลวงพ่อทองได้แต่เพียงคิดว่าเณรคงจำวัดอยู่ไม่ไหวและคงคิดถึงบ้านเลยได้กลับไปที่บ้านโดยที่ไม่ได้บอกตัวหลวงพ่อไว้ก่อน หลวงพ่อจึงได้ไปหาที่บ้านของเณรที่หายไปเพื่อไปดูว่าเป็นอย่างไรหรือเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แต่แล้วก็ต้องมารู้ว่าที่บ้านของครอบครัวเณรที่หายนั้นได้บอกว่าตั้งแต่ที่ตัวเณรได้ออกไปอยู่ที่วัดนั้นเณรก็ไม่เคยได้กลับมาบ้านเหมือนกัน ตัวครอบครัวของเณรก็คิดว่าเณรคงอยู่ที่วัดตลอดเช่นกัน หลังจากนั้นมันก็ได้สร้างความประหลาดใจให้กับตัวหลวงพ่อทองและพระองค์อื่นๆเกี่ยวกับการหายไปของเณรองค์นี้กันอย่างมาก จึงได้มีการเริ่มสืบและตามหาว่าเณรองค์นั้นได้หายไปที่ไหนกันแน่หรือเกิดอะไรขึ้นกับเณรองค์นี้หรือเปล่า พอเวลาผ่านไปทั้งตัวหลวงพ่อทองและพระองค์อื่นๆก็ยังคงหาสาเหตุไม่ได้และทำได้เพียงปล่อยผ่านไป แต่พอเวลาได้ผ่านไปเรื่อยๆก็ปรากฏว่าได้มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นมาอีก เพราะว่าหลังจากที่เณรคนแรกได้หายไปก็ได้มีเณรองค์อื่นๆได้หายไปเรื่อยๆเช่นกัน นั่นจึงได้สร้างความประหลาดใจให้แก่พระในวัดอีกครั้งและสังเกตได้ว่าเณรที่หายไปส่วนใหญ่นั้นจะจำวัดอยู่ที่โบสถ์ท้ายวัดที่อยู่ข้างๆกับเจดีย์เก่าที่มีมานานแล้ว ซึ่งเจดีย์นั้นก็ได้มีพระอยู่องค์หนึ่งที่อยู่ประจำที่เจดีย์แห่งนั้น ตัวหลวงพ่อจึงตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปเช็คที่เจดีย์แห่งนั้นและได้พูดคุยกับพระองค์นี้ที่ประจำอยู่กับเจดีย์แห่งนี้ จึงได้ความมาว่าเจดีย์แห่งนี้นั้นได้มีพระพุทธรูปองค์ยืนอยู่องค์หนึ่ง มีขนาดที่เทียบเท่าคนยืน ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าคนสักเท่าไหร่ แต่หลังจากที่ได้เกิดเหตุการณ์เณรหายขึ้นมาก็ได้เกิดสิ่งผิดปกติขึ้นกับพระพุทธรูปองค์นี้เพราะว่ามีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและที่สำคัญนั้นได้มีเศษผ้าชายของจีวรได้ติดอยู่ตรงบริเวณปากของพระพุทธรูปองค์นี้ และยิ่งกว่านั้นคือท่านได้สังเกตเห็นถึงคราบสีแดงๆที่ติดอยู่ตรงบริเวณปากของพระพุทธรูปองค์นี้ซึ่งนี่ก็ได้สร้างความตกใจให้กับหลวงพ่อทองเป็นอย่างมาก แต่ท่านก็ไม่ได้ตัดสินใจและโทษเกี่ยวกับการหายไปของเณรให้กับพระพุทธรูปองค์นี้ แต่ท่านก็ไม่สามารถหาสาเหตุของการหายไปของเณรหลายๆองค์ได้แต่พอหลังจากนั้นเวลาได้ผ่านไปอีกก็ได้มีเณรได้หายไปอีกหลังจากนั้น พระท่านจึงได้กลับมาที่เจดีย์แห่งนี้อีกครั้งและก็พบว่าพระพุทธรูปที่เป็นปางยืนอยู่ในตอนแรกนั้นได้เปลี่ยนไปเป็นพระพุทธรูปปางนอนและมีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมจากที่เขาได้เห็นรอบก่อนถึงสองเท่า นั่นจึงทำให้ท่านมั่นใจมากขึ้นว่าคงเป็นเพราะพระพุทธรูปองค์นี้อย่างแน่นอน หลังจากนั้นจึงได้มีการทำพิธีและพันสายสิญจน์เอาไว้รอบๆเจดีย์แห่งนี้ และหลังจากนั้นก็ไม่มีการหายไปของเณรอีกเลย
ขอบคุณที่ติดตาม DooLUB Channel กับเรา วันนี้ชอบวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ กดติดตามเราไว้เลยจะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆที่เราจะอัพให้นะครับ อยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยใต้วิดีโอ แล้วเราจะพยายามหาเนื้อหาเจ๋งๆมาฝากให้คุณเร็วๆนี้ขอบคุณครับ